โอเค วันนี้ก็ขอกราบสวัสดีสวัสดีทุกคนด้วยนะวันนี้ วันนี้ก็พบกับช่อง Phong Mi Kid นั่นเองนะทุกคนอ่ะซึ่งวันนี้นะทุกคนเราจะมาเล่น Super sus ในรอบหลายเดือนกันนะทุกคนอ่ะซึ่งจะเป็นยังไงก็แบบครั้งนี้จะเป็นแบบอะไรก็อย่าลืมติดตามชมก็ได้ ถ้าพร้อมแล้วก็
อร่อยด้วยนะคะ
เราไปกันดูเลยดีกว่าครับเราไปดูกันเลยดีกว่า
คนเริ่มได้เลย
ลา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 ฟ้าชีกินหมากินแมวน่ารัก ค่ะฉันนั่งอยู่ตรงกลาง ตรงกลางตรงกลางในดวงใจของเธอได้ไหม
ตามด้วยนะคะตอนนี้ตอนนี้ปิดไมค์ก่อนเลย
เหลือเวลาอีกห้าสี่สามสองหนึ่ง ไปกันเลย let's go
ไป
อยากเป็นฆาตกรเนี่ยมันจะมีบทอะอะไรบ้าง เพราะเราก็ยังไม่รู้นะทุกคน อืมลูกเรือเหรอ สายลับ ว้าว สิ่งที่คิดอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงก็เป็นไปได้
อยู่นะ เราไปต่อมาแต่มันไม่มี
แต่เขา
เราเป็นลูกเรืออีกแล้วอ่ะไม่อยากเป็นลูกเรือเราอยากเป็นฆาตกร
ใคร อ่ะใคร เป็นลูกเรือ ใครอ่ะ อุ้ยตานี้มีบท ผู้อยู่รอดสับเปลือสปายแล้วก็รอ
อยากเป็นลูกเรือเลยอ่ะ
แล้วรอปภ เออแล้วแล้วก็ลูกเป็นลูกเรือธรรมธรรมดาธรรมดา โอเคปิดปิดไมค์ก่อน อ่า แล้วก็จาก ทำ quest ที่ห้องออกซิเจนนะทุกคน อ่าดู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 โอเค สะอาดล้างความสะอาดเถอะเลยนะทุกคน ต่อไปเราก็มาที่ห้องคนขับแล้วเฮ้ยมันเป็น quest ตรงท่อคนทำความสะอาดท่อโอเคติ้งตองติ้งจอง โอเคสะอาดท่อ สะอาดอุ้ย
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
เนี่ยเอะ ชมพู ดีนะชมพูมัน
Oh no.
ไม่มีหมอนะ ชมพูมันไม่มีหมอนะคุณชมพูมันไม่มีหมอนะแต่คุณลากศพได้
คือดูแล้วไม่เหมือนเลยคือ
คุณเป็นสับปะเหร่อใช่ไหมสีชมพูคุณเป็นสับปะเหร่อใช่ไหม คุณลากคุณฆ่าแล้วก็ลากศพได้
เองหรือเปล่า
เป็น
เราฆ่าอะไรแล้วเราและและและเราจะฆ่าทำไมล่ะเราขอสาบานเลยถ้าเกิดเราฆ่าไปดูในคลิปช่องเราได้ แต่ชมพูมันเป็นสับปะเหร่อเราขอบอกแค่นี้เพราะมันลากศพแต่ในนี้มันมันไม่มีหมอ
เฮ้ยสีฟ้าบอกว่าชมพูทำไมทั้งที่มีคนตาย
มันไม่มันไม่มีหมอหรือมันมีหมอ
ไม่มีหมอ ไม่มีหมอลองลองลองดูในหมวดบทบาทได้มันมีสับปะเหร่อแต่ไม่มีหมอแสดงว่าคนที่สีชมพูที่มันลากศพมันเป็นสับปะเหร่อมันจะลากศพไปซ่อนเรากำลัง report ตอนที่มันลากศพหนีสีขาวไป
แต่ล่างใครก็ได้ปะ
คุณไม่เชื่อ คุณไม่เชื่อ รับรองคุณต้องตายแน่นอนในยานนี้ ไม่ฆ่าหรอก อืมสีส้มก่อนบททำไมอ่ะเจ้าวุสีชมพู ชมพู ชมพูเขาบอกแค่นี้ชมพูชมพู
ผมพูดได้คนเดียวเอาชมพู
ตลอดเพราะว่าชมพูอะตามผมตลอดเลย
ก็ชมพูมันจะลากศพสีส้มจะไปไง แต่มันลาก แต่มันลากไม่ได้เพราะว่า สีส้มเหนียว
ห้องไฟฟ้าเมื่อกี้ แล้วก็สีน้ำตาล
เอ้า
สามารถ
เราก็พูดว่า
มันเป็น
ถ้าใครถ้าเราตามใครแสดงว่าคนนั้นเป็นคนฆ่าเราถ้าเกิดเราตายอ่ะ
หนูเป็นผู้หญิง
ก็อีกว่าสีเมกับปลาสี
ชมพูชมพูชมพู
ได้เหรอก็ว่าอยู่ทำไมฟันหายไปไหนมันหนี
ก็บอกแล้ว
ชมพูเยอะมาก
เราจะเหลือ Robux น้อยมาก แต่เพื่อเราทำการให้คนดูอ่ะทุกคน เรา